ครับสวัสดีครับผมดีเซลเล็กเพชรยินดีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนอยู่ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลยแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นกู้ป้องกู้ซ้อมเรามั่ง
ครับ ก็ช่วยๆกันครับ
เพื่อพี่น้องในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับเดินได้
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกับเอกลักษณ์นะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับก็อาวุธหนักแรงครับ
อ่าวันนี้มาเจอเอกลักษณ์วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ น่าเดินเบียดเหมือนเดิมครับ
ก็ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เทียวล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
พุทธิกร
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พ่ายแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสอง
ก็เวทเดิมเลยวันนี้ก็ร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์กว่า
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ก็ ห้าห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณเป็นร้อยบวก
เป็นร้อยครับ
<laughs> คนจังหวัด
ตั้งครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากทุกคนครับก็ช่วยเชียร์ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่อ่ะวันนี้พร้อมแจ้งเกิดนะ
ครับผม ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค